สวัสดีเช้าๆค่ะทุกคน ช่วงนี้ถ้าเห็นเสื้อตัวนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ <laughs> พอดีไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศ แล้วเสื้อตัวนี้มันไม่ได้กันแต่ฝนมันกันลมได้ด้วย ข้างในมันจะมีบุผ้ามันอุ่น มันจะใกล้หน้าหนาวแล้วไทยก็จะใส่เสื้อนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย เราก็เป็นกังวลนะช่วงนี้ ไม่ค่อยมีอารมณ์ทำคลิป แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดู เกาลัด ตรงนี้จะเป็นสนามกีฬานะคะทุกคน ตรงนี้จะมีเกาลัดเห็นไหมเขาจะร่วงอะแต่ไม่รู้ว่าแก่หรือยัง พอดีใกล้บ้านลูกค้าไทยค่ะ เอาไทยมาเป็นประจำไทยก็เลยรู้เนาะนี่ เฮ้มีแล้ว เอมิลี่อยากกินค่ะทุกคนนี่ค่ะ เรามาดูกันเซ อะไรจะเหยียบเอาด้วยพี่น้องขออภัยในความไม่ นี่ ลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่เท่า เพราะว่าถ้าไม่เหยียบก็ มันก็จะทิ่มมือค่อยน่ะนี่ค่ะแต่ลูกมันเล็กนิดเดียว นี่เกาลัดไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะเห็ดจะสมบูรณ์ป่ะเนี่ย เห็นเขาร่วงแบบนี้ไทยก็จะมาเหยียบเอาด้วยมันออกแล้วมั้งตัวนี้ มีคนอื่นเข้ามาเก็บเหมือนกันค่ะทุกคนไม่มีแต่เราด้วย นี่แล้วก็ยัง มีแต่เช้านี่ค่ะ เอมิลี่สมหวังแล้วค่ะ เกาลัด นี่อีกลูกหนึ่ง ลูกน้อยเดียว เนี่ยมันจะมีกระรอกมากินนะทุกคนที่เขาหวงไม่ใช่อะไรนะเขาให้สัตว์มันกิน โอ้ย ขออนุญาตไปเก็บให้ลูกก่อนนะ ปีนี้เกาลัดน้อยมากนี่เรามาแต่เช้าก็จะทัน อ้วนๆหน่อยเดี๋ยวไทยจะเอาไปใส่เตาอบให้เอมิลี่ค่ะทุกคน <laughs> จะถ่ายกล้องหน้าให้ดูว่าถ่ายไม่ได้ค่ะทุกคนมันมืดมากมันเช้าอยู่ สัญญาในอย่างถ้าเกาลัดร่วงอย่างเงี้ยคือเห็ดเริ่มออกแล้วนะ เชื่อได้ <laughs> เชื่อได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ทุกปีถ้าเกาลัดมันร่วงอะเห็ดเขาจะออกแล้ว ไอ้ที่ น้องๆเขามากินนะกระรอกมากินนะ นี่ค่ะทุกคน ได้กำมือหนึ่งอยู่ คนดูบนต้นเขายังไม่ลงนะเธอจะซูมให้ดูนะ เห็นไหม เขาจะอ้าแล้วถ้าเขาอ้าอย่างเงี้ยทุกคน เห็ดออกแล้ว โอ้ยสุกแล้วค่ะเกาลัดเริ่มสุกแล้วเชื่อได้เชื่อได้ <laughs> เราอยู่กับธรรมชาตินะคะถึงจะไม่ใช่ธรรมชาติของเราอะแต่เราก็สามารถ <laughs> แต่เราก็สามารถสังเกตธรรมชาติได้นะทุกคน นี่แหละค่ะ <laughs> คนป่า ตรงนี้มีตั้ง3ลูกทุกคน นี่ลูกใหญ่ ถ้าบางที่มันแล้วแต่ต้นเนาะต้นเขาสมบูรณ์ก็เขาก็จะลูกใหญ่ บางต้นเขาก็ลูกเล็ก ไม่มีขี้น้องหมาเป็นพอทุกคนตรงนี้ลูกใหญ่อยู่ตรงนี้ได้ลูกใหญ่อยู่ค่ะทุกคน นี่ทุกคนต้นนี้ทุกคนต้นเล็กแต่ลูกใหญ่มากดูแล้วน้องก็ลูกดกมากดูสิ <laughs> สนุกเลยค่ะ ได้เวลาไปเข้างานแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ